สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้วันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจ้า วันนี้ยังคงอยู่ในท่า ออฟฟิศซินโดรม แก้ท่าออฟฟิศซินโดรมนะคะ วันนี้จะบริหารคอบ่าไหล่นะคะ วันนี้ง่ายมาก basic ที่สุดสำหรับแบบว่าสามารถทำได้ในทุกๆวันถึงไม่ฝึกโยคะ นั่งอยู่กับโต๊ะทำงานหรือระหว่างว่างๆระหว่างวันก็สามารถทำได้นะคะ เอาแบบง่ายสุด basic สุดสามารถทำได้ในทุกๆที่ที่นึกขึ้นได้ก็ทำได้เลยนะจ๊ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเอาท่าอะไรมาฝากกันบ้างนะคะ ยืดคอด้านหน้านะคะ นั่งหลังตรงนะคะ ใช้นิ้วปลายนิ้วนะคะ ประกบมือขึ้น ชี้ปลายนิ้วไปที่ปลายคางของเราแล้ว เชิดหน้าขึ้นบนเพดานนะคะ ค้างท่าไว้สักห้าลมหายใจนะคะ ยืดอกขึ้นไม่ต้องดันหน้าอกขึ้นนะคะ ดันเฉพาะคางขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ค่อยๆดึงคางกลับมาค่ะ เวลาที่เรายืดคอ เราปล่อยไหล่สบายๆนะคะ ไม่เกร็งไหล่นะคะ ใครไม่ถนัดใช้นิ้วโป้งก็ได้นะคะ ประสานมือทั้งหมดแล้วใช้นิ้วโป้งในการดันคางขึ้นหาเพดานนะคะ ทีนี้ผ่อนคลายกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนบริหารคอด้านข้าง ยกมือขวาขึ้น อ้อมไปจับหู แล้วกดไหล่ซ้ายลงหาพื้นนะคะ แล้วกดลำคอของเราไปทางขวานะคะ สักห้าลมหายใจค่ะ พยายามกดไหล่ซ้ายหาพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วหายใจ ห้าถึงสิบ ลม กลับมาตรงกลางค่ะ วางมือสลับข้างค่ะ ยกมือซ้าย อ้อมมือซ้ายจับหู แล้วเอียงศีรษะไปทางซ้ายนะคะ ยืดตั้งแต่หัวไหล่ อย่าลืมดันหัวไหล่ขวาลงหาพื้น ศีรษะซ้ายที่โดนมือจับกดเข้าหาไหล่ซ้ายนะคะ ห้าลมหายใจแล้วกลับมาตรงกลางค่ะ ต่อไปเราจะบริหารท้ายทอยหรือด้านหลังนะคะ ประสานมือนะคะ อ้อมไปด้านหลังไปไว้ที่ท้ายทอยนะคะ เดี๋ยวจะจะหันหลังให้ดูนะคะ เราจะได้ยืดกล้ามเนื้อด้านหลังนะคะ สะบักด้านหลังนะคะ ค่อยๆดึงศีรษะไปด้านหน้านะคะ ให้ ให้คางแตะกันกับหน้าอกเลยนะคะ ทีนี้กลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนท่านะคะ ยกมือขวาขึ้นค่ะ เราจะเอนตัวด้านข้างนะคะ ไปด้านซ้าย เราจะเดินมือไปด้านซ้ายนะคะ ถ้าใครไหว เราจะวางศอกซ้ายที่พื้น แล้วมือขวาพยายามข้ามศีรษะไปให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้แกนกลางลำตัวให้สีข้างด้านขวาได้ออกกำลังยืดมากที่สุดนะคะ ทีนี้กลับมาตรงกลางค่ะ วางมือลงเปลี่ยนข้างค่ะ ไม่สำคัญว่าเราจะวางมือ มือวางศอกติดพื้นได้ไหมนะคะ เน้นสำคัญคือช่วงลำตัวได้ยืดเหยียดนะคะ มือซ้ายยืดข้ามศีรษะไปหน้ามองเพดานนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ และต่อไปนะคะ ทีนี้เราจะเปิดไหล่ด้านหน้านะคะ เพราะว่าเราอาจจะนั่งหลังโก่งหลังไม่ตรงในระหว่างการทำงานนะคะ ท่านี้จะช่วยยืดสะบักนะคะ เอามือประสานกันนะคะ เดี๋ยวจะจะหันข้างให้ดูดีกว่าเนาะ มันจะได้เห็นชัดๆนะคะ เอามือประสานกันไว้ด้านหลังนะคะ ทีนี้เราจะได้เปิดไหล่จากการประสานมือด้านหลังนะคะ มือจะแบบไหนก็ได้ประสานด้านหลังเอาที่ถนัดนะคะ ทีนี้พอไหวแล้วก้มศีรษะลงหาพื้นเลยค่ะ พยายามดันมือให้ข้ามศีรษะให้ได้มากที่สุดนะคะ ทีนี้กลับมาตรงกลางค่ะ ขออีกสักสองครั้งนะคะ ท่านี้จะได้ช่วยแกนกลางลำตัวด้วยนะคะ แก้ปวดด้วยนะคะ ปวดหลังปวดไหล่ได้นะคะ ระหว่างค้างท่าอย่าลืมหายใจลึกๆยาวๆนะคะ ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ